วิดดี้ผจญภัย โลกของสัตว์และแมลง ตอนแพนด้าโดดเดี่ยวผู้น่ารัก โอ้โห พี่แว่นครับ ที่นี่กว้างใหญ่จังเลย
บนภูเขาทางตะวันตกของประเทศจีน มีป่าไผ่ขึ้นอยู่ แถมต้นไผ่ก็โตเร็วมากๆ และยังมีประโยชน์หลากหลายด้วยนะ อีกอย่างในสถานที่แบบนี้เองก็มีสัตว์อาศัยอยู่ด้วยนะ ถ้าโชคดีเราอาจจะได้เจอก็ได้
จริงเหรอครับพี่แว่น ใช่หมีสีขาวดำที่กินไผ่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วหมีแพนด้านี่แหละที่เราจะมาตามหากัน
ว่าแต่เราจะเริ่มหาอย่างไรกันดีนะ
นั่นอาจจะเป็นแพนด้าก็ได้ ไปดูกันเถอะวิดดี้
นี่ไปเล่นซ่อนหาด้วยกันเถอะ ไม่เอาล่ะ ฉันอยากกินไผ่สบายสบายมากกว่า เล่นด้วยกันสนุกนะ ไปเล่นด้วยกันเถอะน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 ะไปเล่นด้วยกันเถอะ งั้นพวกเราไปเล่นกันก็ได้เนาะ ไว้วันหลังพวกเราจะมาชวนใหม่นะ แล้วเจอกันนะ เอ๋พี่แว่นครับทำไมเจ้าแพนด้าถึงไม่ไปเล่นกับเพื่อนล่ะครับ
ไม่แปลกหรอกวิดดี้ เพราะแพนด้าเป็นสัตว์ที่รักสันโดษยังไงล่ะ
ช่วยด้วย เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ พวกเรามาแล้ว ช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วย <laughs> พวกเราจะไปเล่นกันอยู่ดีๆ ก็ตกลงไปในหลุมดินเฉยเลย เข้าใจแล้ว พวกเราจะช่วยเอง แย่แล้วพี่แว่น ผมยื่นมือไม่ถึง
งั้นพวกเราไปหาความช่วยเหลือกันเถอะ
เดี๋ยวพวกเราจะไปตามหาความช่วยเหลือนะ เร็วๆนะ ฉันจะเกาะรากไม้ไม่ไหวแล้ว มาเล่นด้วยกันเถอะ เจ้าแพนด้า เพื่อนๆมากมายอยากจะเล่นกับเธอ มาเล่นด้วยกันเถอะ เจ้าแพนด้าไม่ต้องกังวล แค่เรามีกันก็พอ เจ้าแพนด้าตัวกลมทำอะไรอยู่ไม่รู้ ไม่ค่อยยุ่งเรื่องใครไม่ค่อยจะสนใจอะไร แต่ถ้าลองมองเธอจะรู้ว่ามีใครที่ต้องการให้เธอช่วยเหลือ เพื่อนมากมายรอให้เธอนั้นมาช่วย เอาสู้เขาเจ้าแพนด้ามาช่วยกัน มาช่วยกันเถอะ เจ้าแพนด้าเพื่อนๆมากมายอยากจะเล่นกับเธอ มาเล่นด้วยกันเถอะ เจ้าแพนด้าไม่ต้องกังวล แค่เรามีกันก็พอ มาช่วยกันมาเล่นด้วยกันสนุกจัง มิตรภาพดีๆอยู่ตรงนี้ มาช่วยกันมาเล่นด้วยกันสนุกจัง แค่มีเพื่อนดีๆอยู่ตรงนี้
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ ถ้าน้องๆเป็นแพนด้าแล้วถูกมองว่าไม่ชอบเล่นกับคนอื่น จะรู้สึกอย่างไร
ใช่แล้วล่ะครับ การที่เราเห็นคนอื่นเป็นอย่างไรในช่วงเวลาสั้นๆ เราอย่าตัดสินคนอื่นเร็วเกินไปนะครับ เพราะจริงๆ แล้วเขาอาจจะมีมุมอื่นที่เรายังมองไม่เห็นอีกก็ได้
สำหรับวันนี้พี่วิดดี้และพี่แว่นต้องลาไปแล้ว บ๊ายบาย
บายบาย
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน